ป้าพี่น้องสบายดีพี่น้องสบายดีเอฟซีทุก่านสบายดียดปะลุงว้ายคือเก่งแท้นี่นบะบอลุเด็กคนอ๋ออย่าเล่นหนุเอาหนอกดิดิหนันหนามาอันนักนักไปไอยเย้ไอตีอหนันนะหอมแก้มหนักเนื้ <laughs> อไะ,อ,ะอีร้อยแพงอย่างไงบ่ แพงหายป่าบลาอยู่บมหายคนเก่งโอ้ยคนณเก่งตองแม่เพอันนักเอ้ยงีนักเอ้ยิ่นแพงเนาะผันเจ้านาพิ่นกะห้องแก่ย้อยแพงมาเลยเฮ้ยย้อยไฟเลย นนานก็หัวงักะัวงี้ึโอคนคนเก่งเอานองบ่ลูติกี้ร้อยบ่เอานองนะผลหมากับพ่อหมากินตีน้มกลมาดึงสงมาดึงสงโอยแคนไอแคนน่ะเล่นมักบ้านคับอ่ะกับบันพอเยอ หมานะก,กดีตีมันกวาหมาน่ะก,กัดีลูกเรียบเลยเอเ,ม,ออเมื่อยบ่ออกกําลังกายออกกําลังกายสบายดีปะลุงนะออกกําลังกายหน้ามันจังบอล <laughs> บ่าหัวลายบ่าหัวลายาวายัวน,วนมันบอกคมดอกมันกินแลลวมันก็มันก็หวานลงเลยามาไอแนนพี่น้อยเอาเมนนอกนึ่งเฮนะ้ย,ยเป็ดกับพี่นอ้องไปบังอื่นกับ๋ไป จะเหม็นจยากมานอนนี่นี่อุ้ยคนอยากมานอนนี่นี่ใคก็อยากได้จะน้องนัดอนัดไปอยู่กับป้าลุงบอลุคนอยากเล่นกยางอนัดอนัดหันัดอยากผลิตนะเขา เป็ดกับหมักมาอยู่นุ <k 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 ่เฮ้ยเ้ยเฮ้ยเ้เม้ยเฮ้ยเฮ้ยเ้ยเ้เฮยเ้ยเย้ยเยเ้ย้ยเฮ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 ้ย้ยเฮ้้ยเเฮ้ยเฮ้ยยยเเ

นยูชวนผมงุ่มๆอยู่โดโดอันสาลีชั่ว chị lo cho cháu cướp tên vin chị cùi, cháu cướp vin mà đó lên kiếp một mười là bao? nè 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 con trai khí lai tát mít tát mít tát trống đơn nhỉ cái tát hay nhỉ cái nè nè เฮ้ยนี่นะไอ้คนอะไรตันขาทิ้แอยาตัหดาบ่บเทอ้วอวา่มังมันองจะอย่าไปมัวมัวน่องสิลเฮ้ยเขมองเขมองนี่เขมองอย่าเพิดดูลมเห็นตัวของมันหาเนได้ไปหาไปป้วได้เช้าเด้อได้ได้เลยขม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 ขดขข

อยากเล่นอยากไว้มั้ยเขา <laughs> Bà mưa ba Bà mưa Bà Chắc mẹ chị hai long luôn bao. Ya mẹ sẽ lại Thật ngon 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 ăn ngon ngon mẹ ngon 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 hả? hả? lông, cả lông

ยัเมำปโอ้ยลมมดเลมนาวหนาวบ่าติหืเย็นหนาวเย็นสือหนาวเย็นดิสืออุ่นอุ่นุนานไปนี่คือคืบ่มีาจ้ะ ที่นอนค uh ือเอาลงมาปูใช่ลงปูไปแล้วเอาผืนนี่ใช่ไหมนี่คือเอาลงมาปูใช่เอาปูดลไรกันย้ำเสียงเอาีูอือถ้าต้องขัดจังอือแล้อก็ปนก็เลยได้นอนไปแล้วมันบดีนอนนี่นอนหน่อยนะ Du mener det! ไปล่พี่น้องเ้าสิลงเงือนเฮือนเลยลงลงกนนะไปลาแล้วฮอนฮ่อนไปทานีแม่ไปสิไปล้วพี่น้องไปฟล้วปฟาไปฟาไปฟาไปาไปฟาไปฟาไ